ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการนักคิดอเมริกันนะครับ มีบุคคลหนึ่งที่ทรงอิทธิพลมากๆ แต่กลับถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย น้อยคนมากครับที่จะรู้จักชื่อของเขา ชาลส์ แซนเดอร์ส เพิร์ซ อัจฉริยะที่ถูกประวัติศาสตร์หลงลืมไป ลองนึกกันเล่น ๆ ดูนะครับว่าถ้ามีคนถามคำถามนี้ขึ้นมา ชื่อของใครจะแวบเข้ามาในหัวของเราเป็นชื่อแรก ๆ กันบ้าง ชื่อที่คุ้นหูกันดีก็อาจจะเป็นวิลเลียมเจมส์หรือไม่ก็จอห์นดีวีใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามีอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลย นั่นก็คือชาลส์เอสเพิร์สแล้วทำไมล่ะทำไมนักคิดระดับยักษ์ใหญ่คนนี้ถึงได้ถูกลืมไปกับกาลเวลา วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ชาลส์แซนเดอร์ส เพิร์สเนี่ยนะครับคือหนึ่งในผู้ให้กำเนิดแนวคิดที่สำคัญที่สุดของอเมริกาเลย นั่นก็คือปรัชญาปฏิบัตินิยมหรือ pragmatism แต่ความน่าทึ่งของเขาก็คือเขาไม่ได้เป็นแค่นักปรัชญาครับ แต่เขาเป็นพหูสูตตัวจริง คือรอบรู้ในศาสตร์แทบจะทุกแขนงเลย เพื่อให้เห็นภาพความสุดยอดทางความคิดของเขานะครับ ลองดูตัวเลขนี้ แปดหมื่น ครับ แปดหมื่น คือจำนวนหน้าของต้นฉบับลายมือของเขาที่ยังไม่เคยถูกตีพิมพ์เลย โอ้โห แค่นี้ก็พอจะบอกได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันสมองของเขาคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่ชีวิตของเพิร์สเนี่ยมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งจริง ๆ ครับ คือโปรไฟล์เขานี่สุดยอดมากนะ เป็นถึงลูกศาสตราจารย์ฮาร์วาร์ด จบเกียรตินิยม ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจ สอนในมหาวิทยาลัยชั้นนำ แต่เชื่อไหมครับว่าบั้นปลายชีวิตเขากลับเสียชีวิตไปแบบยากจนแล้วก็ไม่มีใครรู้จัก เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าแปลกใจมากๆเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดหลักแรกของเขากันเลยดีกว่า นั่นก็คือการปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับตรรกะเบื้องหลังการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครับ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันดีว่าวิทยาศาสตร์มีไว้ทดสอบไอเดียหรือสมมุติฐานต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า แล้วไอเดียใหม่ๆ หรือสมมุติฐานล้ำๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันผุดขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้เพิร์สเขามีคำตอบครับ เพิร์สบอกว่าการให้เหตุผลของมนุษย์เราเนี่ยมี สาม รูปแบบ คือนอกจากนิรนัยกับอุปนัยที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เขายังเสนอรูปแบบที่ สาม ขึ้นมาครับ ซึ่งเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไปของการค้นพบเลย สิ่งนั้นเรียกว่า abduction แล้ว abduction คืออะไรกันแน่ พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือตรรกะของการเดาอย่างมีหลักการครับ มันคือประกายความคิดที่แวบขึ้นมาในหัว เพื่ออธิบายปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่เราเจอ เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งสมมติฐานเพื่อการค้นพบใหม่ ๆ ทั้งหมดเลย เพื่อได้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกตามกันนะครับสำหรับนิรนัยเนี่ยเรารู้กฎอยู่แล้วว่า บอลทุกลูกในไหเป็นสีแดง แล้วเราก็รู้กรณีว่า บอลกองนี้มาจากไหใบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้มันเลยแน่นอนว่า บอลกองนี้ต้องเป็นสีแดง แต่ abduction เนี่ยมันกลับด้านกันครับ คือเรารู้กฎว่าบอลทุกลูกในไหนี้เป็นสีแดง แล้วจู่ๆเราก็เจอผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ คือเจอลูกบอลสีแดงกองหนึ่งวางอยู่ เราเลยเกิดการเดาอย่างมีหลักการขึ้นมาว่า เอ๊ะ กรณีที่เป็นไปได้ก็คือ บอลกองนี้น่าจะมาจากไหใบนั้นนั่นเอง นี่แหละครับคือหัวใจของการสร้างสมมติฐานเลย แล้วพอเอามารวมกันภาพมันก็ชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ เพิร์สมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เส้นตรง แต่มันเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด คือมันเริ่มจากการเจอเรื่องน่าประหลาดใจ แล้วใช้ abduction เพื่อสร้างสมมติฐานขึ้นมา จากนั้นก็ใช้นิรนัยเพื่อทำนายผลลัพธ์ แล้วก็ใช้อุปนัยในการทดสอบ แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวคิดที่โด่งดังและสำคัญมากๆของเพิร์สกันเลยครับ นั่นก็คือ ปรัชญาปฏิดัตินิยม นี่คือหลักการสำคัญที่เรียกว่า pragmatic maxim ครับ อ่านแล้วอาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ แต่หัวใจของมันง่ายมากเลย มันคือการตั้งคำถามกับทุกไอเดียว่า แล้วไงต่อ หรือแล้วมันส่งผลอะไรในทางปฏิบัติได้บ้าง ถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ เพิร์สบอกว่าความหมายที่แท้จริงของอะไรสักอย่างไม่ได้อยู่ที่คำนิยามสวยหรูในพจนานุกรม แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ในทางปฏิบัติทั้งหมดที่มันก่อให้เกิดได้ อย่างเช่นคำว่าแข็งเนี่ย เราเข้าใจความหมายของมันไม่ใช่เพราะคำจำกัดความ แต่เพราะเรารู้ว่าในทางปฏิบัติแล้ว ของที่แข็งมันจะขูดของอื่นได้ หรือมันจะต้านทานการขีดข่วนได้ นั่นแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของมัน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพิร์สยังมีอีกหนึ่งไอเดียที่ต้องบอกว่าล้ำยุคมากๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลด้วยครับ คือในยุคของเขานะครับ คนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรนาฬิกาเรือนยักษ์ที่เดินตามกฎที่ตายตัวเป๊ะๆ แต่เพิร์สกลับคิดต่างครับ เขาเสนอแนวคิดที่เรียกว่า Tychism ซึ่งเชื่อว่าความบังเอิญเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของความจริงเลย จักรวาลไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎที่ตายตัว แต่มีการวิวัฒนาการและสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าอุปนิสัยขึ้นมา คือมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทางใดทางหนึ่ง คล้ายๆ กับสิ่งมีชีวิตเลยครับ แล้วไอเดียนี้ก็ไม่ได้นั่งเทียนเขียนขึ้นมานะครับ มันมาจากประสบการณ์ตรงของเขาเลย ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องทำการวัดค่าต่างๆ มาตลอด สามสิบ กว่าปี เขารู้ดีครับว่าไม่ว่าจะพยายามวัดให้แม่นยำแค่ไหน ผลลัพธ์ที่ได้มันย่อมมีความคลาดเคลื่อนและความผันแปรอยู่เสมอ ซึ่งนี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่า ธรรมชาติไม่ได้เดินตามกฎที่ตายตัวอย่างสมบูรณ์แบบ เอาละครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดแล้ว เราจะมาดูกันว่าแนวคิดที่ดูเป็นนามธรรมของเพิร์สเนี่ย มันถูกเอามาประยุกต์ใช้กับโลกยุคใหม่อย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้าง แม้ว่าชีวิตของเพิร์สจะจบลงอย่างน่าเศร้าและถูกลืมไปนะครับ แต่ความคิดของเขากลับทรงพลังมาก และถูกนำไปต่อยอดในสาขาที่ต้องบอกว่าก้าวหน้าที่สุดในยุคปัจจุบันเลยทีเดียว ลองดูการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งพวกนี้สิครับตรรกะ abduction ของเขากลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบ เอ ไอ ที่สามารถเดา หรือสร้างสมมติฐานขึ้นมาได้เองจากข้อมูลมหาศาล หรืออย่างวงจรการค้นหาความจริงของเขา ก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในยุทธศาสตร์การทหารสมัยใหม่อย่าง โอ ดี เอ Loop เพื่อช่วยในการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำในสนามรบ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ ว่าแนวคิดจากศตวรรษที่ สิบเก้า จะกลายมาเป็นรากฐานของเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในยุคของเราได้ และสุดท้ายอาจจะเป็นข้อความที่สรุปชีวิตและปรัชญาทั้งหมดของเขาได้ดีที่สุดครับ นั่นก็คือ อย่าปิดกั้นหนทางแห่งการไต่สวน มันเหมือนเป็นคำเรียกร้องให้เราทุกคนเปิดใจ ตั้งคำถาม และแสวงหาความจริงอยู่เสมอครับ เรื่องราวของเพิร์สนี่ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนเลยนะครับว่า หากความคิดของคนเพียงคนเดียวที่เคยถูกมองข้ามไป สามารถกลับมาสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ได้ในอีกร้อยปีต่อมา มันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า แล้วยังจะมีอัจฉริยะที่ถูกลืม หรือยังมีความจริงอีกมากมายแค่ไหนที่รอคอยการค้นพบอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ครับ